ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางอัญชัญ ครุฑแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง เกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2507 สมรสกับนายประยุทธ์ ครุฑแก้ว มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสุขศึกษา วิทยาลัยครูกำแพงเพชร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยประสานมิตร ประวัติการรับราชการ นางอัญชัญ ครุฑแก้ว บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2530 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านไผ่พยอม อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2535 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับ 6 โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช 2539 ได้รับตำแหน่งครูใหญ่ระดับ 6 โรงเรียนบ้านอุ้มวาบ อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับ 7 โรงเรียนบ้านราชพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ 8 โรงเรียนชุมชนบ้านวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช 2553 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด 37 ปี
ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
นางพัชราภรณ์ สุขดี ครูโรงเรียนบ้านวังม่วง เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 สมรสกับนายธงชัย ศรีวิสุทธิสมบูรณ์ มีบุตรธิดา2 คน สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูกำแพงเพชร
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด
ประวัติการรับราชการ นางพัชราภรณ์สุขดี บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว
ระดับ 3 โรงเรียนบ้านยุบใหญ่
ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้า
อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ดา วกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป
ปีพุทธศักราช 2533 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ
ราชการแน่แท
4 โรงเรียนบ้านท่าคูน
้ชีวิตต้องแปร
อำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชร
ผันเปลี่ยน ไม่ดำรงคง
ปีพุทธศักราช
เวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้
2540 ได้รับตำแหน่ง อาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนบ้านไร่ลำปาง
เหมือนใบไม้แก่เกินกำหนัด
อำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชร
ถึงคราวต้องผลัดใบ
ปีพุทธศักราช
ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์
2546ได้รับตำแหน่ง ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโกสัมพี อำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชร
อวสานเลิกงานจบ
ปีพุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ
ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น
โรงเรียนบ้านวังม่วง อำเภอเมือง
ละครชีวิต
จังหวัดตาก
จะปิดฉากแสนยากเย็น
ปีพุทธศักราช 2565 ย้ายมารวมกับโรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วง
ต้องกลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา
จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด 38 ปี
กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่ คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
ถึงกำหนด ครบวาระ ลาพักผ่อน เส้นทางจรตอนเกษียณหวนละห้อย นามคุณครูผู้ยิ่งใหญ่ยังเลิศลอย ลูกศิษย์พลอยมุทิตาต่างชื่นชม ขอไตรรัตน์คุ้มครองให้ผ่องใส ทั้งกายใจไร้ทุกข์เป็นสุขสม แผ่ร่มเงาให้ศิษย์ชื่นรื่นอารมณ์ ชนนิยมเทิดค่าบูชาครู